ครับสภาพพื้นที่ น้ำท่วมขังเมื่อวันก่อนเมื่อเวลาฝนตก ตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดนะครับ ซึ่งอย่างน้ำจะไหลลงมารวมตัวนี้รอการระบาย ตอนนี้ก็เหลืออยู่เพียงแค่นี้เองเท่านั้นครับ ทุเรียนชุ่มฉ่ำดี นะครับ นี่คือแต่ละต้น หญ้างาม เครื่องมือทางการเกษตร เครื่องมือตัดหญ้า ยังมาไม่ถึงนะครับ สภาพต้นหลังจากได้รับน้ำฝน วันนี้มีแดดหรือเปล่าเนาะ จะฉีดยาป้องกันแมลงให้หน่อย นะครับ นี่คือลักษณะต้น การเจริญเติบโตของลำต้น